สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ผมเอจากเพจ Sorare Thai Master นะครับ วันนี้ topic ที่ผมจะมาคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องของ คือถ้าคนที่เล่น Sorare เนี่ย แต่ไม่เคยเทรดคริปโต ไม่เคยเล่น DeFi หรือไม่เคยทำธุรกรรมทางบล็อกเชนเนี่ย จะสามารถเล่น Sorare ได้ไหม ครับ ไปติดตามฟังกันเลยครับ เหตุผลที่ topic วันนี้ที่ผมมาคุยก็เนื่องจากว่ามีคนที่ได้คุยกับคนใน inbox นะครับ ก็มีคำถามมาถามว่าเนี่ย คือเขาไม่เขาว่ารู้จัก Sorare มาจากเขาเนี่ย แต่เขาไม่มี background ในเรื่องของการเล่นบล็อกเชนเทรดคริปโตเลยอ่ะเขาจะสามารถมามาเล่น Sorare ได้ไหม ซึ่งผมก็บอกเขาไปว่าเออผมอย่างนี้มันเรื่องมันยาวมาก ก็คือเดี๋ยวผมจะลองทำเป็นคลิป แล้วก็เผยแพร่ดูเพื่อจะให้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยนะครับ ซึ่งผมตอนแรกอะความตั้งใจของผมตอนแรกก็คือไอเพจที่ผมทำเนี่ยก็คือเนื่องจาก Sorare มันอยู่ในระบบบล็อกเชนเกม เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็คิดว่าคนที่มาเล่นน่ะน่าจะต้องมีพื้นฐานในเรื่องของเรื่องของระบบการเขาเรียกว่าทำธุรกรรมทางดิจิตอลพวกบล็อกเชนนิดนึงนะครับ มันถึงจะแบบสามารถที่จะเล่นได้ เพราะถ้าเกิดไม่มีความรู้เรื่องเรื่องบล็อกเชนหรือว่าไม่เคยทำธุรกรรมอะไรที่เกี่ยวกับการซื้อเหรียญหรือว่าคริปโตเลยอะโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดทำทำเงินหายอะทำเหรียญหายเนี่ยมันสูงมาก เพราะว่าเนื่องจากว่ามันค่อนข้างมันมัน track ตัวกันไม่ได้นะครับ คือมันไม่รู้ว่าสมมุติเราทำเงินหายหรือว่าเราโอนไปผิดกระเป๋าอะไรเงี้ยมันมันมีโอกาสที่จะหายเงินเราจะหายสาบสูญไปเลยได้ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ตั้งใจว่าเกมเนี่ยจะสื่อสารกับคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องตรงนี้นะครับ แต่บังเอิญว่าผมเข้าใจว่าคนที่สนใจฟุตบอลเนี่ยอาจจะมาเห็นเกี่ยวกับเกมนี้ขึ้นมาก็ทำให้มันมันเหมือนกับว่าต่อให้ไม่เคยเล่นไม่รู้จัก เอ็น เอฟ ที หรือว่าบล็อกเชนเลยอย่างเงี้ยพอเห็นอาจจะเพื่อนแชร์หรืออะไรแชร์อย่างเงี้ยหรือมาเจอเพจผมได้ก็อาจจะทำให้สนใจการ์ดเกมที่มันไปดูมันเป็นแบบมันเป็นเทคโนโลยีมันหรือว่ามันเป็นเรื่องของรูปแบบใหม่ที่เขาอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนอืมคราวเนี้ยผมก็เลยวันเนี้ยผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องเนี้ยมาพูด ซึ่งแน่นอนว่าผมก็พยายามจะอธิบายเพื่อให้ให้ให้ความรู้ในแบบด้าน basic มากๆสำหรับคนที่ไม่เคยรู้จักบล็อกเชนเทรดคริปโตมาก่อนนะครับ ซึ่งก็ขอบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้ลงลึกแบบเทคโนโลยี เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายขนาดนั้น สิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือในฐานะที่ผมเป็น user คนหนึ่งที่เข้ามาเล่น แล้วก็พยายามจะอธิบายเหมือนอารมณ์แบบเพื่อนเพื่อนแนะนำเพื่อนหรือว่าจะบอกเออมันเป็นอย่างนี้นะเผื่อคนที่สนใจ ในเรื่องฟุตบอลแล้วยังไม่เคยมีความรู้ตรงนี้มาก่อนก็จะได้เข้าใจนะครับ ซึ่งผมก็ได้มีทำสไลด์คร่าวๆมาเพื่อเอามาให้เห็นภาพ เพราะว่าถ้าพูดไปอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพได้นะครับ ก็คือ topic ก็คือไม่เทรดคนที่ไม่เทรดคริปโตไม่รู้จัก DeFi เนี่ยจะเล่น Sorare ได้ไหม ซึ่งแน่นอนอ่ะผมก็ต้องตอบว่าได้อยู่แล้วนะครับ แต่คราวเนี้ยมันจะได้มันจะต้องมีความรู้พื้นฐานอะไรบ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ในเทคโนโลยีของบล็อกเชนเนี่ย ซึ่งจะไม่ขอลงใน detail ว่ามันเป็นบล็อกมันไร้การตรวจสอบอะไรเงี้ย ซึ่งสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่คราวนี้ถ้าผมสรุปภาพคือในบล็อกเชนเนี่ยในโลกของเทคโนโลยีแบบหนึ่งเนี่ยบล็อกเชนเนี่ยก็คือมันก็จะมีโปรเจกต์หรือว่าเครือข่ายต่างๆ อยู่ในนั้นมากมายมหาศาลเลยนะครับ ก็มีคนพยายามจะสร้างคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เช่นอาจจะมีคนคิดค้นระบบของ Ethereum มี Binance Smart Chain อะไรก็ตามที่อยู่ในบล็อกเชนนั่นเนี่ยครับเขาเนี่ยมันก็จะมี chain หรือมันมีเครือข่ายมากมายที่ที่พอเราสร้างเครือข่ายที่อยู่ในบล็อกเชนแล้วอะก็จะมีคนพัฒนาโปรเจกต์ลงไปอยู่ในแต่ละเครือข่ายนะครับ เช่นอย่าง Ethereum เนี่ยก็อาจจะมีในนั้นก็จะมีเกมที่สร้างขึ้นมา มี DeFi พวกการทำฟาร์ม หรือว่าการกู้ยืมคริปอะไรที่มันเป็นแบบเป็น Product มากมายอยู่ในแต่ละ chain ต่างๆ มากมาย ก็จะมีทั้ง Ethereum ที่ดังๆ แล้วก็มี บี เอส ซี หรือ Binance Smart Chain นะครับ แล้วก็มีเครือข่ายต่างๆ เช่นแบบ Polygon หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่บางทีก็เป็นนวัตกรรมที่ออกมาเพื่อเพื่อไปตอบโจทย์ในสิ่งที่ไอระบบเครือข่ายก่อนหน้ามีมานะครับ อันนี้ผมก็จะสรุปว่ามันก็จะมีเครือข่ายมากมายนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยไอ Sorare เนี่ยก็เป็นหนึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแอปแล้วกันเขาเรียกอะไร DApp เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ในเครือข่ายใน Ethereum ก็แสดงว่าไอ Sorare เนี่ยจะอยู่แค่ Ethereum เพราะว่าเขาไม่ได้ไปอยู่ในใน Binance Smart Chain อย่างที่ภาพที่ผมไม่เห็นนะก็คือ มันจะมีสมมุติว่าเครือข่ายมหาศาลนะครับ แต่ผมสมมติย่อยมาสามอัน เสร็จแล้วในขยายภาพให้ดูว่าใน Ethereum เนี่ยมันก็จะมี Sorare ซึ่งเป็นหนึ่ง Product ที่เข้าไปอยู่ในในของ Ethereum ในบล็อกเชนนะครับ แล้วก็อาจจะมีหลากหลายเกมที่อยู่ใน Ethereum มากมาย มี DeFi และหลากหลายชื่อที่มหาศาลเข้าไปอยู่ในนั้น ที่จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเพื่ออยู่ในเครือข่ายนะครับ อันนี้ก็คือสรุปว่า Sorare ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง Product ที่ไปอยู่ใน Ethereum นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในแต่ละเครือข่ายเนี่ยมันมันเป็นโลกคู่ขนานกันนะครับ เราไม่สามารถที่จะทำ Ethereum แล้วก็สมมุติเรามีเงินอยู่ใน Ethereum เราก็ไม่สามารถจะย้ายไปอยู่ บี เอส ซี ได้ นอกจากว่าจะต้องหาตัวช่วยขึ้นมาเป็นเครื่องมือนะครับ เออแต่โดยโดยแบบภาพรวมมันมันไม่สามารถทำธุรกรรมข้ามเครือข่ายได้ ครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ อันนี้ก็จะทำให้เห็นว่าสำหรับคนที่ ไม่ไม่มีความรู้หรือไม่เคยเทรดคริปโตมาก่อน แล้วเราจะเข้าไปเล่น Sorare เนี่ยมัน มันยังไงใช่ไหมครับ เอาง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมลองไล่ให้ดูก่อนเป็น step นะครับว่าสมมุติว่าเราจะเล่นจะซื้อการ์ดใน Sorare เนี่ยคือมีความ อย่างน้อยๆต่อให้ไม่มีเรื่องความรู้เรื่องการเทรดคริปโตไม่มีความรู้เรื่อง การทำธุรกรรมในในบล็อกเชนแล้วอะ แต่อย่างน้อยๆอะคนนั้นน่าจะต้องแบบสนใจฟุตบอล หรือว่าเคยเล่นเกมแฟนตาซีมาก่อนแฟนตาซีฟุตบอลซึ่ง จะไปเล่นตรงนั้นได้มันจะต้องผ่านการทำธุรกรรมเพื่อเราจะ ซื้อการ์ดที่อยู่ในไอซื้อการ์ด เอ็น เอฟ ที ที่อยู่ใน ในบล็อกเชนเนี่ยจะซื้อยังไงใช่ไหมครับซึ่ง ผมก็เลยทำภาพมาให้เห็นว่าอะ ในในในคนคนหนึ่งที่จะไปซื้อการ์ด Sorare เนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรบ้าง ก็เริ่มต้นเนี่ยก็เราอะสมมุติว่าเรามีเงินอยู่จำนวนหนึ่งสมมุติว่าผม ตีต่างว่าเป็นแบบ หนึ่งหมื่น บาทอยู่ใน banking ปกติอยู่ใน เอส ซี บี K-Bank อะไรอันเนี้ยเป็น banking นะครับอันแรกเนี่ย ก็สมมุติเราอยู่ใน banking ทุกคนในเนี้ยน่าจะเข้าใจตรงกันแล้วก็ทุกคนก็ทำธุรกรรมผ่าน mobile app อะไรเป็นหมดแล้ว นะครับคราวเนี้ย ถ้าเรา มีเป้าหมายว่าเราจะไปเล่นจะไปซื้อการ์ดที่ Sorare เนี่ย ต่อมานะครับเราก็จะต้อง เอาเงินเนี่ย ไป ไปเข้า Exchange ก่อน Exchange คืออะไร ก็คือคือเอาเรียกว่าอะไรเรียกว่าเว็บที่เอาไว้เทรดคริปโตได้นะครับซึ่งดังๆของโลกก็ Binance มี Satang Pro ที่เป็นของไทยหรือว่าที่ ที่เป็นกระแสตอนนี้อย่าง Bitkub อย่างเงี้ยครับก็คือเนี่ยเขาเรียก Exchange มันก็หน้าที่ของ Exchange ก็คือเอาไว้เราจะแลกเปลี่ยนเหรียญฮะสมมุติเราเอาเงินบาทเข้าไปในเว็บเอ่อไปเว็บ Bitkub แล้วเราก็ไปซื้อเป็นเทรดเป็นเหรียญ บี ที ซี เป็นเหรียญอะไรมากมายที่มีคน มีคนขาย โดยที่ Bitkub ก็เลือกลงมาในในกระดานเหมือนคล้ายๆเหมือนเว็บซื้อถ้าเป็นหุ้นก็คือเว็บซื้อขายหุ้นนะครับ อืม คราวนี้พอเรา สมมุติว่าเราตั้งใจว่าจะเล่น Sorare เนี่ยก็คือเราเอาเงิน หนึ่งหมื่น อยู่ในแบงก์ เราอะโอนไปใน Exchange ใช่ไหมครับก็ยังเป็นเงินบาทอยู่นะครับสมมุติผมโอนไปที่ ที่สตางค์โปรก็ได้สตางค์โปรก็เป็นเว็บไทยที่ผมใช้ประจำ คราวนี้พอเงินหนึ่งหมื่นอยู่ในสตางค์โปรสิ่งต่อมาที่ผมจะทำก็คือ ด้วยความที่ไอ Sorare เนี่ยมันต้องใช้เหรียญ อี ที เอช ในการซื้อขายการ์ดใช่ไหมครับผมก็จะต้องไปเหมือนเอาเงินบาทอะไปซื้อเหรียญ อี ที เอช ในสตางค์โปร นึกนึกภาพออกไหมครับ ก็คือเหมือนเราจะซื้อ จะซื้อเหรียญเนี่ยไม่ว่าเราจะจะซื้อเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วแต่ราคาตอนนั้นนะเราก็จะได้เหรียญมาสมมติเรามีหนึ่งหมื่นเราก็ได้เหรียญมาเท่าไหร่เนี่ย ผมจะไม่คำนวณก็เป็นศูนย์จุดอะไรเงี้ยสมมติเป็นศูนย์จุดสมมติได้ได้เงินมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อี ที เอช คราวนี้พอพอพอเราเทรดมาแล้วได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อี ที เอช แล้วอะจากเงินบาทนะครับ เราก็จะต้องมีการถอนเงินจากไอตัว exchange น่ะมาที่ wallet เรียกว่าอะไร digital wallet ซึ่งทุกโปรเจกต์มันจะต้องเหมือนผ่าน digital wallet นี้ก่อน ซึ่งไอที่ดังๆหลักๆที่คนที่พวกเราใช้กันนะก็คือ MetaMask เออไม่ว่าเราจะเล่นโปรเจกต์ไหนอะเราจะต้องมี wallet ตัวนี้ก่อน เพราะว่ามันจะถูก con เราจะไปอนุญาตให้มัน connect กับไอตัวเกมหรือว่าตัว DeFi ต่างๆ เว็บนั้นๆนะที่เราจะเล่นนะครับอ่าเราก็จะต้องโอนเงิน อี ที เอช ศูนย์จุดหนึ่ง อี ที เอช เนี่ยโอนมาที่ wallet ก่อนนะครับอ่ะพอโอนมา wallet wallet MetaMask นะครับ ประเด็นคือมันก็จะต้องแบ่งเครือข่ายนะครับ MetaMask มันก็จะมีหลายเครือข่าย เพราะว่าในโลกของบล็อกเชนอ่ะมันก็จะมีมันจะมีเครือข่ายทั้ง อี ที เอช มี บี เอส ซี มีมี Polygon มีอะไรต่างๆ มี Solana หรืออะไรต่างๆ ซึ่งบางบางเครือข่ายผมก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ไม่ได้เล่นก็ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ ก็สมมุติผมผมใช้ อี ที เอช กับ บี เอส ซี ใช่ไหมมันมี สอง เครือข่าย เราก็จะต้องโอนเงินจากจากไอ้ Binance เนี่ย อี ที เอช เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยย้ายมาเครือข่าย เราต้องระบุ address ก็คือเลขบัญชีของ MetaMask ซึ่งเป็นเครือข่ายระบุเจาะจงเนี่ยนะครับ เช่นเราจะให้โอนมา MetaMask ที่เครือข่าย อี ที เอช หรือเราจะโอนจาก Binance มาเครือข่าย บี เอส ซี เราจะต้องระบุชัด ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราระบุผิดอ่ะเราก็จะมีเงิน อี ที เอช ไปอยู่ในเครือข่ายที่เราไม่ได้จะใช้งาน โดยที่เราตอนนี้เราจะรู้ว่า Sorare เนี่ยเขาอยู่ในเครือข่ายที่ชื่อว่า Ethereum เนี่ยก็คือ อี ที เอช เนี่ยหรือว่ามันก็จะมีตัวย่อ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ยเราก็ต้องจำไว้ว่าเราจะต้องโอนมาเครือข่ายมาที่ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เท่านั้น ถ้าเราเอาเงินจาก Binance เนี่ยโอนเข้า MetaMask ที่เป็นเครือข่าย บี เอส ซี อ่ะหรือ บี อี พี ยี่สิบ เนี่ยเราก็จะไป connect กับกระเป๋าไอ้บัญชี Sorare ไม่ได้ เงินเราก็จะไม่จะโอนไปเข้าอีกอีกกระทอกหนึ่งไม่ได้ครับคราวนี้สมมุติว่าเราเข้าถูกกระเป๋าแล้ว เงินเราอยู่ใน MetaMask ไอ้ MetaMask ที่ อี ที เอช เนี่ย เสร็จแล้วเราค่อยมันจะมีอีกท่อนหนึ่งก็คือเราต้องเราจะต้อง deposit หรือว่าฝากเข้าไปใน Sorare อีกรอบหนึ่ง มันก็เลยจะทำหลายขั้นตอนมาก ๆ อันนี้จริงๆผมต้องเขียนว่าเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งคือบางที่อ่ะถ้าเราเข้า wallet ปุ๊บเราไป connect กับโปรเจกต์ที่เราเราใช้ใช่ไหมเรา connect ปุ๊บเราดึงกับดึงเงินมาจากนี่ได้เลยนะ ดึงเงินมาจาก wallet MetaMask ได้เลย แต่ Sorare อ่ะไม่ได้เราจะต้องเข้าไปใน ไปใน Sorare แล้วก็ไป Deposit อีกรอบหนึ่ง เอางี้เดี๋ยวผมทำทำแบบทำทำเป็นตัวอย่างให้ดูในในเว็บ Sorare นะครับ สมมุติเนี่ย สมมุติผม อันนี้อยู่หน้าเว็บ Sorare ผมล็อกอินตัวเองไว้ละ อันนี้จะเป็นกระเป๋าเงินใช่ไหมครับ ที่ผมมี อี ที เอช อยู่แล้ว แต่คราวเนี้ยผมจะต้อง connect กับกับไอ้ MetaMask อะเดี๋ยวผมจะ connect MetaMask ให้ดูนะครับ มันก็จะให้ใส่ password อันนี้ไม่แน่ใจว่า MetaMask มันขึ้นแบบเวลาผมบันทึกจอเหมือนเคยทำคราวที่แล้วไม่ขึ้น สมมติว่าเนี่ยมันขึ้นมาแล้วนะ MetaMask ผมก็จะล็อกอินตัวกระเป๋าของผมนะครับ MetaMask พอผมล็อกอินด้วย MetaMask แล้วอะไอเงินที่อยู่ในกระเป๋า MetaMask มันก็จะขึ้นมาว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ ผมก็จะอยู่ใน Sorare ใช่ไหมครับ ผมก็จะต้องไปกดตรงนี้ครับ Connect Wallet เพื่อให้ เพื่อให้มัน Connect กับ MetaMask นะครับ สมมติผมกด Connect นะครับ มันจะเด้งขึ้นมา มันจะเด้งขึ้นมาเลยกับไอ้ MetaMask นะครับ ถ้าเราล็อกอิน MetaMask เอาไว้อยู่แล้วอะคราวนี้มันก็จะมีให้ Deposit ใช่ไหมครับ ตรงเนี้ย ผมก็จะกด Deposit ไป สมมติผมจะเอาเข้าเข้า Sorare ห้าดอลนะครับ อันนี้ตัวอย่างไม่ได้จะไม่ confirm จริงนะครับ ไอตัว MetaMask ก็จะวิ่งขึ้นมา ภาพ มันก็จะเด้งขึ้นมา แล้วก็เราก็จะต้องกดยืนยันนะครับ เราก็ยืนยันว่าจะทำเป็นกระบวนการให้เสร็จสิ้นนะครับอ่ะมันจะพอเรายืนยันเสร็จเสียค่าแก๊สปุ๊บ มันก็จะให้เราไป confirm อะไรต่างๆนานาอันนี้ก็คือวิธีการที่เราอ่ะมีมีบัญชีใน Sorare ก่อนแล้วเราไป connect connect กับไอ้ MetaMask แล้วก็ deposit โอนเข้ามา แต่ในโปรเจกต์อื่นๆน่ะที่ผมเคยใช้อ่ะเราไม่จำเป็นต้องมีกระเป๋าใน Sorare นะครับ เราสามารถ connect กับ MetaMask ได้เลยเอออันนี้ประมาณนี้นะครับ แต่คราวเนี้ยถ้าเราทำวิธีแบบเนี้ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือถ้าเราโอนเงินไปเข้า อี ที เอช ใช่ไหมครับ ไอ้ MetaMask ด้วยเครือข่าย Ethereum นะครับ อี อาร์ ซี ยี่สิบ เนี่ย มันมีค่าแก๊สมหาศาลก็คือประมาณ ยี่สิบ ดอลถึงบางทีก็ล่อไปแบบ ห้าสิบ ร้อย ดอลก็แล้วแต่ช่วงเวลาธุรกรรมต่างๆนานาในเครือข่าย Ethereum นะครับ ความหนาแน่นอะไรเงี้ย เราจะต้องเสียทั้งเวลาเราค่าธรรมเนียมจากสมมุติเราอยู่ Binance เราจะย้ายมา MetaMask เราต้องเสียรอบหนึ่งก่อน หกร้อย ตีเป็นเงินไทย หกร้อย บาท แล้วเราก็ต้องมาเสียจากจากการที่เราจะฝากจาก Sorare ดึงมาจาก MetaMask อีกเราต้องเสียสองรอบ รวมกันเราก็แบบสอง สองพัน สองพัน ขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้สำหรับมือใหม่ผมก็ไม่แนะนำแต่อันนี้ผมจะแค่ทำให้เห็นภาพรวมว่า ส่วนมาก เกมหรือว่าใน ในโปรเจกต์ต่างๆอ่ะมันจะ มีรูปแบบประมาณนี้ อ่ะต่อมานะครับ อันนี้เรา deposit ไปเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ Sorare จะต้อง deposit ปุ๊บ อันนี้ก็จะสรุปภาพรวมอีกทีนึงนะครับ จาก banking ธนาคารนะครับ เราอยู่ในธนาคารนะครับ เราโอนไป exchange ไทยนะครับ สักที่หนึ่ง สมมติสตางค์โปรหมื่นหมื่นเราก็ไปซื้อเป็นเหรียญ อี ที เอช ใช่ไหมครับ จาก เหรียญ อี ที เอช ปุ๊บ แล้วเราก็ส่งไปที่ MetaMask อี ที เอช หรือ อี อาร์ ซี ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ส่งไปแล้วเราค่อยเข้า Sorare แล้ว deposit เอาเงินจาก ไอ้ wallet MetaMask อี ที เอช เนี่ย เอาออกมา มาอยู่ใน Sorare เราถึงจะไปซื้อการ์ดนะครับ แต่ต่อมามันจะมีวิธีหนึ่งที่ Sorare ทำมาไม่ให้เกิดความยุ่งยากตรงนี้ ซึ่งเหมาะกับมือใหม่มากๆ เออเพราะตรงเนี้ยมันค่อนข้างจะต้องแบบมีความเคยมีประสบการณ์มาก่อนจะยิ่งดีนะครับ อาจจะต้องศึกษาอย่างละเอียดนะครับ และทำให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นบ่อยมาก เพราะบางคนน่ะ อยู่ใน wallet MetaMask คืออยู่ใน wallet MetaMask ปุ๊บ เราไปเอาเขาไปเอา address ของ Sorare มายังไม่รู้อะเราก็ไปใส่เลย ซึ่งมันไม่เข้านะครับ มันจะต้องแบบ ส่งมาที่ wallet MetaMask ก่อนแล้วเราต้องไป deposit ในเว็บนะครับ อ่ะต่อมาอีกอันหนึ่ง จะทำให้ดูก็คือ ถ้าแบบเมื่อกี้ที่ผมเล่าจะอยู่ด้านล่างเนี่ยเห็นไหม banking แล้วก็ไป exchange ใช่ไหม แล้วก็เป็น wallet MetaMask เราค่อยไป deposit ตรงนี้ต้องเขียนเป็น deposit แล้วก็เข้าไป Sorare แต่วิธีหนึ่งก็คือมันจะสามารถ Sorare ให้เราอะซื้อผ่านบัตรเครดิตได้ หรือบัตรเดบิต หรือ V-Card หรืออะไรที่เป็นบัตรเงินสดที่ใช้แทนเครดิตได้อะ เราสามารถ ซื้อการ์ด ไอสมมุติว่าเรามีการ์ดอะเราเข้าไปในเว็บ Sorare ใช่ไหมเราก็กรอกบัตรเครดิตเดบิตอะเดี๋ยวผมสมมุติว่า สักตัวหนึ่งเนี่ยครับ สมมุติตัวเนี่ยสมมุติลามอสผมจะซื้อ ผมสามารถ กด bid bid ก็คือประมูล ตัวนี้มันกำลังเปิดประมูลอยู่เรา bid ปุ๊บ เราก็ เนี่ย ถ้าเกิดว่า เรามีบัตรเครดิตที่เราติดอยู่เราสามารถ bid ได้เลยตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าไม่มีมันจะให้ add นะครับ เออ มันก็จะให้ add กรอกบัตรเครดิตกรอกชื่อปุ๊บ add ไป แล้วมัน bid ซึ่ง เวลา bid เนี่ยหรือ มันจะมี bid bid ก็คือประมูลนะครับ buy ก็คือมันมีคนตั้งขายเป็นตลาดรองครับ เวลาเรา buy เราจะซื้อต่อคนอื่น มันจะก็ซื้อด้วยราคานั้นก็ได้เลยนะครับ ได้การ์ดเลย คราวนี้ ไอ concept ของมันก็คือตอนที่เรา bid เนี่ย เกมมันจะเอาเงินน่ะเหมือนไปซื้อเหรียญ อี ที เอช ให้เราเลยนะครับ เวลาเราซื้อการ์ดอะ เอาไปซื้อเหรียญ อี ที เอช แล้วก็ไปซื้อ เอ็น เอฟ ที การ์ดที่เรา bid นะครับ ก็คือพูดง่ายเงินเราจะถูก convert จากเงินบาทอะไปเป็น อี ที เอช แล้วจาก อี ที เอช ก็ไปซื้อการ์ดเลยนะครับ แล้วมันก็จะไปอยู่ในแพลตฟอร์ม Sorare ทันที โดยที่เราไม่ต้องไปทำขั้นตอนอย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ หลากหลายขั้นตอนนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าแก๊สด้วยถ้าเรา bid นะครับ เวลาเรา bid เราไม่เสียค่าแก๊สนะครับ เออ เราจะเสียค่า convert แลกเปลี่ยนตามราคาตลาดณปัจจุบันนะครับ อี ที เอช แต่ถ้าเราซื้อต่อคนอื่น buy นะครับ จะคล้ายๆกับ bid นั่นแหละครับ แต่เราจะเสียเพิ่ม อีก สิบเปอร์เซ็นต์ของราคาการ์ดนะครับ อี ที เอช เราได้เท่าเดิมนะครับ เราเสียเป็นราคาเป็นค่า fee เป็นค่าธรรมเนียม ในการทำธุรกรรม นะครับ เสียให้ Sorare นะครับ ไม่ได้เสียให้คนขายเรา แล้วมันก็จะถูก convert ไปเป็นซื้อ เอ็น เอฟ ที การ์ดก็คือการ์ด Sorare ครับ ก็อยู่ในแพลตฟอร์ม เงินเราก็จะ ไอ เราก็จะมีการ์ดอยู่ใน Sorare ทันที โดยที่ไม่ต้อง อย่างขั้นตอนล่างที่เราผมบอกนะครับ ต้องไปอยู่ใน wallet อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งประเด็นหลักๆก็คือมันมีค่าแก๊ส เวลาเราทำอะไร MetaMask เนี่ย ผมพยายามจะบอกเลยว่าอย่าไปเอาเงินเข้าไปอยู่ใน wallet MetaMask เลย ถ้าเราเงินไม่ได้เยอะพอเพราะเจอค่าแก๊สค่าแก๊สไปพันห้าสองพันสามพันอย่างเงี้ย แต่เงินเราจะฝากสมมติฝากห้าพันอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกัน นอกจากว่าเราจะมีทุนในการโอนเข้าไปแบบ หลายหมื่น สามสี่หมื่นห้าหมื่นอย่างเงี้ย ค่าแก๊สพันห้าสองพันมันก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์บางทีมันน้อย มันเหมือน มันไม่ได้เยอะมากนะถ้าเทียบกับ คนที่เงินทุนน้อยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย พอเรา ได้การ์ดมาแล้วเราก็จะสามารถเอาไปเล่นจัดทีมอะไรที่เป็นในเชิงแฟนตาซีฟุตบอลและตรง wallet พวกนี้ก็จะจบ ก็เหลือแต่ตอนที่เราขายออกมา อันนี้ผมไม่ได้ทำตอนขายให้ดูนะครับ ว่าแบบ สมมุติเราขายออกมา เดี๋ยวผม ขอเพิ่มทำให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน ก็คือถ้าเราขายออกมา สมมุติเราอยู่ใน Sorare เราขายใช่ไหม ขายออกมาเราก็จะได้เป็นเหรียญ อี ที เอช ในกระเป๋านะครับ มันจะไปอยู่ในกระเป๋าเรา กระเป๋าบัญชี Sorare นะครับ ไม่ได้ครับยังไม่ได้อยู่ใน MetaMask หรืออะไรเนี่ย เนี่ยถ้าเราขายนะครับ ตรงนี้ มันจะเป็น อี ที เอช อยู่ในกระเป๋าตรงไหน เดี๋ยวผมเปิด Sorare ให้ดู จะอยู่ตรงนี้นะครับ เงินเราสมมติเนี่ยผมขายมาปุ๊บ เงินเราจะเข้าตรงนี้ wallet ตรงนี้นะครับ เป็น wallet ของ Sorare นะครับ ไม่ได้ MetaMask อันเนี้ยสมมุติเราได้ reward เงินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อมาก็คือเราอะ จะ withdraw มันไป withdraw คือจะถอนนะครับ ซึ่งเวลาถอนเราไม่ต้องเอาไปกลับเข้า MetaMask ที่เมื่อกี้ สร้างกันมานะครับ เพราะมันเสียค่าแก๊สเหมือนกัน เออ มันไม่ เราอะ ไปเอา address ของ ของเออ Binance มาก็ได้ หรือว่า Satang Pro ทั้ง Binance และ Satang Pro ผมมีทำคลิปในการถอนออก จาก Sorare ไปที่ Binance และ Satang Pro ทำไว้แล้วนะครับ สามารถกลับไปย้อนดูได้เลย ก็ withdraw เนี่ย เราก็เอา address นั้นมา ให้มันอยู่ใน ไอเครือข่าย อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ หรือ Ethereum เนี่ย มันก็จะเข้าไปอยู่ใน ใน Exchange นั้น ซึ่งผมทำคลิปให้ดู ซึ่งมันค่อนข้างไม่ยุ่งยาก สะดวกสบายมากนะครับ อันเนี้ย แล้วเราก็จะหลังจากที่เราเงินเราอยู่ใน Exchange แล้วเราก็สามารถถ้าอยู่ใน Satang Pro เราสามารถถอนออกมา เป็นเงินบาทได้ โดยเสียค่าธรรมเนียม สิบแปด บาทนะครับ สิบแปด บาทเท่านั้น ครับ ก็โดยรวมเนี่ยผมก็จะ สรุปให้เห็นว่าถ้าคนที่ไม่เคยเทรดการ์ดอ่ะก็สามารถใช้ wallet ได้ คอนเซ็ปต์ประมาณนี้ จริงๆ ถ้าใคร อยากจะให้ไปศึกษาต่อในแต่ละอัน เพราะว่านอก เนื่องจากว่าเราจะมาซื้อการ์ดที่อยู่ในระบบพวกนี้เราเราก็ต้องไปศึกษาเรียนรู้แพลตฟอร์ม เรียนรู้ wallet ต่างๆ ยังไงมันเราจะต้องคือต่อให้เราจะมีความรู้เรื่องฟุตบอลที่จะมาเล่น Sorare อย่างเงี้ยแต่เราเนื่องจากว่าไอ้โลกของ เราไปอยู่ในโลกของบล็อกเชน ในโลกของการซื้อการ์ดอะไรต่างๆอ่ะสิ่งที่เราต้องมีความรู้ก็คือพวก wallet กระเป๋าตังค์เราทั้งนั้นนะเพราะว่า ถ้าเราทำผิดพลาดเหรียญเราอาจจะหายได้นะครับ หรือว่าเรามีการ ย้ายผิด chain บางทีเราถ้าเราไม่มีความรู้เรื่อง chain เครือข่ายต่างๆเลยอ่ะ บางทีเรา เรากดผิด address ผิด chain เรายังไม่รู้เลย ไม่รู้จะไปตามยังไงครับ ก็เลยอาจจะต้อง เติมความรู้ตรงนี้ให้แน่นก่อน แล้วก็เราจะมีความรู้ แต่แน่นอนว่าเมื่อกี้ที่ผมทำบอกในการใช้บัตรเครดิต เนี่ยมันก็สะดวกแล้วมันก็ไม่ต้องไปยุ่งยากกับ wallet อะไร MetaMask เลยนะครับ แล้วเรา ถ้าเราอยากจะ เล่นเลยเราก็สามารถทำแบบนั้นแบบที่ผมบอกที่สะดวกได้ เสร็จแล้วเราค่อยๆเติมความรู้สมมติเรามีการ์ดเล่นแฟนตาซีฟุตบอลแล้วจะต้องโอนออกมาเราอาจจะ หาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่า ถ้าเป็นมือใหม่อะไร ฟังก็จะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจตรงไหน ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับ ทั้งใน Facebook และ YouTube นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ ก็คืออยากจะให้เสริมความรู้ตรงนี้กันก่อนนะครับ แต่ก็ไม่ว่าเราจะเคยเทรดคริปโตหรือไม่เทรดคริปโตก็สามารถที่จะเล่น Sorare ได้ แล้วเราก็ค่อยเติมความรู้ขนาด ผมก็ต้องก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยก็ศึกษามาอย่างดีเป็นหลายเดือนนะครับ กว่าจะเริ่มเล่นจริงจัง ได้นะครับ ส่วนที่ใครที่ยังแบบ กลัวตรงนี้ ก็ถ้า สมัคร Sorare เล่นแล้วก็อาจจะเล่นที่การ์ดที่เป็นลีกฟรีก่อนก็ได้นะครับ ที่เป็นการ์ด common ยังไม่ต้องลงสนามแบบในการเทรดจริงนะครับ ให้ลอง ไปดูแบบอยู่ในกลุ่ม Sorare แล้วดูคนอื่นคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าถาม อันไหนยังไม่เข้าใจได้ก่อน แล้วค่อยเรียนรู้กติกาจากการเล่นลีก casual นะครับ ที่ใช้การ์ด common เล่นนะครับ มันก็จะทำให้เราเล่นไป มันจะเริ่มรู้ เริ่มสนุกกับมันหรือเปล่าแฟนตาซีฟุตบอลแบบ Sorare นะครับ ครับ ก็โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม คลิปเนี้ยผมก็จะลงทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ก็สามารถ ฝากกดไลค์กดติดตามในทั้ง Facebook แล้วก็ใน YouTube ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีนะครับ